สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NP Auto สำหรับท่านที่ติดตามข่าวสารทางด้านรถยนต์จะพบเห็นข่าวสารเกี่ยวกับการทดสอบรถยนต์ Toyota Revo กับ Toyota Fortuner ที่มีการวิ่งทดสอบในประเทศไทย ซึ่งก็มีภาพ spy shot หลุดออกมาหลายต่อหลายครั้งนะครับ ถ้าไม่เกิดปัญหาเรื่องโรคระบาดโควิด สิบเก้า คาดว่าทาง Toyota น่าจะเปิดตัวช่วงกลางๆปีนี้สำหรับ Toyota Fortuner และ Toyota Revo ที่จะมาทำตลาดในภูมิภาคเอเชียสำหรับ Toyota Fortuner ที่ขายอยู่ในบ้านเราในตัวปัจจุบันเปิดตัวมาเป็นรุ่นที่สอง ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งทำตลาดผ่านมาเกือบ ห้า ปีแล้ว ในระหว่างนั้นทาง Toyota ได้มีการปรับโฉมบ้างนิดๆหน่อยๆ เพื่อให้ยอดจำหน่ายอยู่ในกลุ่มต้นๆของตลาดกลุ่มนี้ต่อไปถ้าดูจากจำนวนปีก็ถึงเวลาแล้วที่ทาง Toyota น่าจะเริ่มปรับโฉมครั้งใหญ่ อาจจะเป็นการปรับโฉมแบบ Minor Change หรือ Major Change ไปเลยนะครับ ซึ่งการปรับโฉมครั้งนี้ก็จะทำพร้อมกับทาง Toyota Revo ด้วย ประกอบกับมีภาพ Spy Shot การทดสอบรถทั้งสองรุ่นในบนท้องถนนบ้านเราเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมานี้เอง ซึ่งก็คาดว่าจะเอามาจำหน่ายแทนตัวปัจจุบันที่จะมาทำตลาดในภูมิภาคเอเชียรวมทั้งประเทศไทยด้วย โดยล่าสุดก็มีภาพ render ที่หลุดมาจากทางค่าย เอ ไอ Design จากอินโดนีเซีย และจากเว็บไซต์ โคเลส ดอท คอม ของรัสเซียได้เอาภาพ Spy Shot ที่ถ่ายออกมาได้ทำการ render ให้เห็นภาพตัวอย่างว่ารถหน้าตาของ Toyota Fortuner คาดว่าจะออกมาเป็นแนวทางไหน สำหรับไฟหน้าของ Toyota Fortuner น่าจะได้แรงบันดาลใจมาจาก Toyota ราฟ โฟร์ ก็ต้องรอติดตามว่าเปิดตัวจริงๆจะออกมาแนวทางไหนนะครับจากภาพ render เพื่อนๆดูแล้วชอบหรือไม่ชอบก็ลองคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ส่วนตัวผมยังไม่โดนเท่าไหร่ แต่คาดว่าทาง Toyota น่าจะทำออกมาได้ดีกว่านี้ ถ้าท่านชอบเนื้อหาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ